มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านกลางกรุงหลังใหญ่โตของนักแสดงและผู้จัดละครชื่อดัง อย่างคุณเจี๊ยบ โสภิตนภานั่นเองค่ะ สำหรับคุณเจี๊ยบ โสภิตนภาเป็นทั้งนักแสดง พิธีกร และผู้จัดละคร เธอเป็นหลานลุงของคุณกรณ์ ทัพพรังสี และยังมีศักดิ์เป็นหลานปู่ของพลเอกชาติชายชุนหวัน โด่งดังจากภาพยนตร์เรื่องกุมภาพันธ์ หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงหลายเรื่อง เช่นละครเรื่องหัวใจห่อใบตอง ฝันเฟื่อง ชิงชัง รอยรักรอยบาป ดอกโศก น้ำซอสทรายซึ่งครอบครัวของเธอนั้นเรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากเลยทีเดียว โดยเธอสมรสกับคุณเบียร์ทิตินันท์ชุ่มพานี และมีลูกชายสุดน่ารักอย่างน้องเบนเน่ อภินันท์ชุ่มพานี วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านกลางกรุงของเธอ จะสวยงามอลังการแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเธอหลังใหญ่โต เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นสองหลังติดกัน อยู่ใจกลางกรุง ย่านอารี ในอาณาเขตรั้วบ้านทัพพระรังสี ถึงแม้จะอยู่กลางกรุง แต่เป็นบ้านที่มีความร่มรื่นมาก ปลูกต้นไม้น้อยใหญ่เอาไว้มากมาย พร้อมสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งภายในบ้านล้วนตกแต่งตามหลักฮวงจุ้ย ใช้เป็นเรือนหอ อาศัยอยู่มานานสิบกว่าปีแล้วนับตั้งแต่แต่งงานกับคุณเบียร์ทิตินันท์ชุ่มพานี และมีลูกชายสุดหล่อ น้องเบนเน่ อภินันท์ชุ่มพานี โดยคู่ของเธอนั้นก็ขยันอัปเดตภาพสุดหวานให้แฟนๆได้ชมกันตลอด เป็นคู่ที่ไม่มีทีท่าว่าจะจืดจางเลย นอกจากจะ lucky in love แล้วยัง lucky in game ด้วย ทั้งเรื่องกิจการส่วนตัว เล่นละคร เป็น brand ambassador ให้กับเครื่องสำอางชื่อดัง และเป็นผู้จัดละครด้วย ซึ่งเธอเคยเผยว่าเธอก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงกับการรับบทนางเอกให้กับภาพยนตร์เรื่องกุมภาพันธ์ ซึ่งกระแสที่คนพูดถึงเธอนั้นแรงมากๆ เพราะเธอคือนางเอกที่ผมสั้นที่สุดในยุคนั้นเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเธอเป็นผู้นำเทรนด์ผมสั้นให้กับสาวๆทั่วเมืองไทย ในขณะที่เธอกำลังโด่งดังและมีชื่อเสียงอยู่นั้น จู่ๆก็มีข่าวว่าเธอแอบไปแต่งงานแบบเงียบๆ จนหลายๆคนคิดกันไปว่าเธอท้องก่อนแต่ง แต่เหตุผลที่แท้จริงนั้นเคยเผยว่าจริงๆแล้วเจี๊ยบเคยทำงานเป็นผู้หญิงออฟฟิศมาก่อน พอกลับมาเรียนก็ทำงานออฟฟิศเลย กับสามีเรารู้จักกับน้องชายและน้องสาวเขาค่ะน้องชายนี่สนิทกับคุณแม่มาก เหมือนเป็นครอบครัวเลย และเพื่อนๆชวนไปเล่นโบว์ลิ่งกัน ตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีกว่าๆ พี่เบียร์อายุมากกว่า อายุจะ สามสิบ ปีแล้ว ไม่กลัวอะไรเลย เชื่อไหม เจี๊ยบไม่เคยเจอ เจี๊ยบเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นตรงนี้เหมือนกัน เจี๊ยบไม่เคยเจอใคร ที่พอเรามองตากันปุ๊บเนี่ย เราจะชอบกันทันทีตอนนั้นถึงขั้นเกือบเลิกกันนะคะ เพราะว่าหนูสนุกมาก เรียนจบมาแล้วมีภาพยนตร์ ตอนนั้นคือชื่อเสียงเข้ามาเยอะมาก ทั้งภาพยนตร์ มีอะไรต่ออะไร ตัดสินใจแต่งงาน ทั้งๆที่ตอนนั้นดังและฮอตมาก ก็ดูมีความสุขไปซะหมดทุกอย่าง เป็นบ้านของนักแสดงคนดัง หลังใหญ่โตอยู่ใจกลางเมือง ทางครอบครัวยังดูน่ารักและอบอุ่นมากอีกด้วย เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่ทั้ง Lucky in Love และ Lucky in Game เลยก็ว่าได้ค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ